สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเคลียร์ไนท์3กับเป็นที่3โอ้ยเจือด ขนลุกละ ตายหายไหนวะ ตาย ใจเย็นนะเราคุยกันได้ ไม่ตายเลย ถ้าวิดีโอมาเสียอะไรตอนนี้ไอ้นี่ เดี๋ยวเปิดมา เดี๋ยวบอกว่า ยัง พี่ตาอยู่ไหน โอ้ย ปวดหัวเลยเนี่ย นี่เราคือสนามมันร่างวะ พาร์ทหน้าจะเอาเพื่อนมาเล่นด้วย ต้องแบบแหมสวัสดีครับผม ดีนะปิดเสียงแหม่ เฮ้ย พี่ตายอยู่ไหน พี่ตาย ฮัลโหล พี่ตายอยู่ไหน โว้เห็นแล้วพี่ตายอยู่นี่โอเค ยังมาไม่เห็นอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ ว้าวหาพี่ตายหายไปอีกแล้ว ตื้อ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 มันอยู่แถวเนี้ย มันอยู่แถวนี้ละ ข้ามันใจตัวเอง บอก เดี๋ยวพี่หมี แว่ โอ้โหรีบูตออเลยอย่างงี้โคตรมหาการมหากาพย์พี่ตายก็อยู่ข้างหน้า Holy shit แม่ ไอ้ ตาย พี่หมีปกติต้องวิ่งเหรอไม่ใช่เหรอ เออ กูจะเล่นจนกว่าจะเคลียร์เนี่ยแหละ เออ จะเล่นจนกว่าจะเคลียร์เนี่ยแหละ ตายแม่ง ตายแม่งเกลียนเทพซ่า6 9 5 5 5 8 8 8 8 8 1ครับเค้กอยู่ไหนวะ ครับเค้กอยู่ไหนวะ ไปเก็บไปเก็บ อุ้ยโอ้โห ไม่เคยเห็นมันอยู่ตรงเนี้ย ผมต่อวิดีโอเลยเฉยเลย เฉยเบอร์ จุ๊บโอเค อุ้ย พี่ตายมานี่พี่ตายมาไหน มานี่ ฮัลโหล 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 ฮัลโหลพี่ตายอยู่นี่ ฮัลโหล พี่ตายไหน พี่ตายอย่าแอบนะ เฮ้ย อ๋อไม่มี camera system ดิโอเออร์บ้านแกสิ camera system ภาพชัด ถ้ากูเป็นไหมกูจะทำยังไงนะอ้าว audio เลยอะ camera system แล้ว audio error นั่นไงแล้วมึงก็มาต่อไอ้ห่าน มึงไม่ให้กูดูกล้องเลยใช่ไหม โอ้แม่งดักกูซะ หมดแล้วเหรอ แหมไม่ดู แฮ่ ปากเหม็นนะแกเนี่ยบอลลูนปากเหม็น ยิ่งกว่าเดิมอีก โอเค เสียงกูหายแล้วนี่ พี่ตายอยู่ไหน ดีมากเหมือนหน้าพี่ตายทองเอ้ยเหมือนพี่หมีทองเลย ไม่ใช่พี่หมีทองก็ได้เป็นพี่หมีทองภาค3ที่จะกอสตันเนี่ย พี่ตาย พี่ตาย เนี่ย เฮ้ ซูลาโรโอโอลาลาโรโอโอลาลาโร อะไรอะยูโอเรื่อง ยูโอเลอร์ หนึ่ง แกมันงัดอยู่หรอ คืออัดอยู่เดี๋ยวมึงตอนนั้นอีก ขอพักแป๊บหนึ่งขอไปเปิดฟังเพลง My head goes now. The sun goes down, the stars come down, and the world comes the universe will be same. I'm gonna let you keep. พี่ตายแม่งชอบหายเวลากูจ้อง เหรอ อ๋อรู้แล้ว อันนี้วิดีโอเพื่อให้มันแบบสั่งว่านี่ พอกดเนี้ยมันอยู่มันก็จะไปไกลๆชิวๆ Spur the Mr. มี แต่ว่าแต่บอลลูนบอยปากไม่โคตรเหม็นเลย อาปากกว้างขนาดนั้นปากเหม็นชิบหายเอา ดับเบิลเลยอ่ะรีบูตออกไม่ต้องเสียเวลา แซนยาวมา What the hell โอ้โห reboot ออก นี่ต้องกู reboot ออกเลย ไม่ใช่ ว่ามันต้องแห่ ใช่ไหม ซิลเลย I'm glad you came พี่มีมาเต้น ตืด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 พี่มีมาเต้นกันเถอะตืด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  Swell let me swell let me วะ เฮ้ยซิวทำไมวะเนี่ย อ๋อพี่ทองอยู่นี่นะ นี่ Now you wanna see Make you glad you came. The sun goes down, the sun come out. You are I got now. ไหนวะ เนี่ย เฮ้ยตี 5แล้วเว้ยตี 5แล้ว เอ้ย วิดีโอ เออเหรอ You can ตื้อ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  ตื้อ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  you can พี่ตาย กูซีไว้พอดีเลย อุ้ย เก อยู่ไหนแล้ววะ โอ้พี่ตาย พี่ตายอยู่ไหนพี่ตาย แล้วพี่ตายอยู่ไหนครับ พี่ตายครับ กูเล่น2 ครั้งผ่านพี่นิวเล่นตั้ง3 4 5 ครั้งกว่าจะผ่าน กูทำได้ยังไงวะ ขอบคุณอิชิตันมากเลย อ้าว เราเล่นมินิเกมเลยกินมินิเกมเนี่ย เอาขึ้นไปยังไงอะกระโดดไงกระโดดไงกระโดด จะไม่ได้คนเดียวด้วยนะ เนี่ย ครับ ครับ ชอบต้องหาเด็กที่ร้องไห้ ไม่ใช่เด็กพวกนี้ ไปไกลชิวๆเหม็นตีนเว้ย ไม่ใช่ทางไอ้ซิด มีแค่ทางเดียว เออแค่แล้วก็เต้นมันทำบั๊กทำไมวะ กูน่ะไม่เข้าใจ โอเค ก็ลองติดก่อนเดี๋ยวคืนนี้ให้เพื่อนจัดการเดี๋ยวมาเล่นพร้อมเพื่อน แล้วคนเดียวมันหลอน <laughs> โอ้โหพี่ตายหายไปไวมากเลยครับอุ้ย ตกใจ โอ้ยตกใจเสียงเพลงไอ้ห่าน โอ้ยห่าน แป๊บหนึ่งขอเวลา ฉันจะสไลด์ ใครๆก็แม่น เดี๋ยวจะแสนหนาวมาเล่นนี่มากล้อง ลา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  ไม่ค่อยชอบฟังเพลงไทยเว้ย เพลงคลีเพลงอังกฤษดีกว่า ที่ซีเรียส now เอ้ย หมอกู เออ เพลงโล โอ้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  มา เคลียร์ให้ได้คนใส่คูณ5ไว้แกล้งเพื่อนเล่นๆ Find some wit and one egg now. The sweet pity and always something. นี่ วิธีการรอดพี่ต่ายก็คือ Play Audio เฮ้ย มือหายกันนารูโตะ โอ้พี่เม พี่แหม ตึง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 โตตึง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 โตตึงตึงโตสวัสดีครับ แฮ่ มา แฮ่เลย ไหนแฮ่ ปากเหม็นเหลือเกินพี่หมี แล้วไอ้ยาแกเอา แฮ่ อย่างนี้นะ I got up up, staying down. You got the eye of fire, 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 change and you're gonna louder, louder, change, and you're gonna hear me roar. เออมันเพราะว่าเขาจ้างกูมาทำงานนี้ด้วย แด่ปากมือเหลือเกิน มีโว้ ปิดเสียงเลยไม่กลัวเว้ย แม่จะเป็น โอ้โหพี่ตาย ไม่รู้ อ๋อ เออเลยนี่บอก In the sound อะ แพ้ Got the eye of the tiger, the fire, there's a fire, fire, change me roll by.